สบายดีพี่น้อง เกิดหยังขึ้นรถไถมาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ที่นี่ รถไถมาไถคู่ติ รถไถมาไถคู่ออกให้ทีมงานตั้งเวทีพี่น้อง กินข้าวกับหยังนั่น
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับหยัง
เอามากับมา
กินข้าวกับ
กับไก่บ่นั่น
กับตูบเอ้ยกับผีตาแหก <laughs> ให้หยังวุ้นเส้นเพิ่นเอามาขายว่าจืดจืดจังมันเฮ็ดบ่แซ่บปานนี้ก็กล้าเฮ็ดเนาะ
เนาะ
บ่มีรสชาติเลยไง
สะพอเราได้เรียน
มีรสชาติเดียวเผ็ด
สะพอได้เราได้เรียนมาหาขายแล้วเนาะ
แล้วพอมันเหลือล่ะมันบ่เหลือหลายดอก
เออแล้ว
รสชาติอื่นบ่มีเลยมีอยู่รสชาติเดียวแต่เผ็ด
<laughs>
ปีกินเป็นเป็น
ปีแล้วกูเฮ็ดขายเนาะเฮ็ดขายมันต้องมาตรฐาน
เออ ตีแล้วเฮาซื้อเนาะเฮาบ่ได้ขอกินเนาะ
ข้อยก็เฮ็ดของขายกันข้อยก็รู้ตัวเนาะว่าอันนี้มันบ่ถูก
ห่วยบ่ถูกปากเฮาคันมัน
กูว่า กูว่ามันขาดอย่างมันขาดอ่าน้ำเค็มดอกมันคืออะไรอีก
ขาดน้ำตาลว่ะกับผงชูรสเหรอ
กูง่ายเลยว่าสรุปว่าขาดความอร่อย
ขาดความนัว
เออขาดความอร่อย
เอารถไถไปไสละมันคือไถโอ้ย โอ้ยตายพี่น้องทั้งตกคู่ตกดุม วันนี้มีมวยเพราะวันมวยได้ดิเพราะวัน <laughs> เอาว่าหันก็เห็นรถไถล่ะพี่น้องทีมงานเนาะเห็นรถไถมาไถอยู่นี่เป็นจังใดเอาเกี้ยงว่าหันก็เห็นรถไถไปใส่ <laughs> แล้วเจ้าวางไหนเกาะ
เจ้าแล่นหนี้หรอครับ
<laughs> โอ้เขาเจ้าย่านหมอลำบ่
เจ้าย่านหมอลำก็เจ้าอยู่เบิ่งกับมวยว่าซั่น
<laughs> เจ้าบ่เบิ่งหมอลำก็เฮาก็นอนตัว
นอนนี่ดีเลยครับ
<laughs> คือยังเห็นไถวืนๆว่าหั่นบัดนี้คือบ่เห็นแล้ว
จังว่าเพิ่นมาไถ กลับแล้วเพิ่นก็เรียนหนี
อืม
เลยร้านค้าออกตามทั้งเดือนผมหันหน้ามาใส่มวย
ร้านค้าตั้งอยู่เทิงพุ่นก็ได้ มื้อนี้เนี่ยที่พันไร่
เนี่ยที่พันไรแต่ว่าบ่มีหม่องตั้งเวทีหมอลำ
มาเอาถ้าแม่ผักเกี้ยนขม ฮะ
เนี่ยที่พันไรแต่ว่าบ่มีหม่องตั้งเวทีหมอลำ
<laughs> คือ คือว่าจั่งซั้นเขาเจ้าไว้ตั้งบ่
เพิ่นก็สิบ่ให้ตั้งตัวเพิ่นจังบ่เอาคันแท่หน้าออกให้ผม
พอหยุดคือเคลียร์แล้วเดะว่าต้องเอาคันแท้มันนี่ออก
จังว่าเนี่ยเขาเจ้าตั้งแล้วเขาเจ้าก็เรียนหนี
เสี่ยเอียดคือเห็นเว้ากับเสี่ยเอียดอยู่ รถไถแล่นไปไสล่ะพระมหา <laughs> รถไถแล่นไปไสว่างหันซั่นดอก
ผู้ใด
รถไถรถไถ
อ๋อไม่ใส่
คือเห็นมันเพิ่นมาต่ำอยู่นี่
พอยุทธเราบ่บอกกินแน่
บอกพอหยุดก็บอกว่าให้เอาโละคุดแท้คันนี้ได้ละออก
อ๋อผมดูแล
นี่
นู่นผมบอกกรรมการหนูยี่ถึง
ก็บอกกรรมการละมื้อเช้านี่ นี่บอกกัน
ตั้งนี่ดีเหรอแม่
ฮะ
ตั้งใส่ ตั้งนี่ดิ
แม่น
ตั้งใส่นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะสองงานนี่ล่ะ
ตั้งเนี่ย
แม่นสองงานนี่ล่ะ
ตั้งเข้าไปไกลแค่นั้น
ตั้งสองงานนี่ล่ะใส่กันนี่ก็เลยว่าพอหยุดเลยบอกว่าให้มาเอาคู่แท้คันนี้ออก
อ๋อ
นั่นบอกกันคุณพ่อผู้ใหญ่คือแม่นเราเป็นนายกผู้นั้นมันอบตผู้นั้นนั่นเสียขาวๆผู้น้อยๆนั่นมื้อเช้านี่กับอีกผู้หนึ่งแม่นนายกบ่
นายก
เพิ่นบอกกันแล้วพอหยุดบอกแล้ว
ก็น่าจะมาทำโรงงาน
พอหยุดบอกเพิ่นแล้ว แต่เพิ่นน่าจะเคลียร์กันทันใดๆมั้ง เพิ่นว่ามันเป็นคู่แดนพอดีพะนะ
อืม
เนี่ย คู่นี้มันเป็น
เรื่องตั้งได้เวทีเขาตั้งได้หรอ ข้อหน้าพวกผม
เพิ่นว่ามันเป็นคู่แดนเพิ่นน่าจะเคลียร์กันว่าท่านนั่นที่เฮ็ดจังใดบุ
มีสองงานแล้วเด้อ
พอหยุดบอกแล้วล่ะพอหยุดบอกเพิ่นแล้ว แต่ว่าคือเห็นเสี่ยเอียดเว้าอยู่ว่าหั่น
ว่า
เว้ากับอัน เจ้าภาพคือแม่นเจ้าของรถไถว่าหั่น ผู้ขับรถ
ที่รถไถก็จอดอยู่นี่
เออ เห็นพี่เอ็ดเว้าอยู่กับ คนขับรถไถอยู่ได้หรอว่าหั่น ป๊าดแดด ทีมงานเฮามาหมดแล้วพี่น้องรถ เวทีรถ ตู้ลำโพงก็มาหมดแล้ว รอแต่สิตั้งเวทีพี่น้อง เจ้าภาพ เคลียร์กันบ่ทันได้แล้วมึงได้บ่หม่อง หม่องสิตั้งเวทีก็ได้เฮ็ดจั่งใด รถไถมาหันเพิ่นขึ้นแล่นขึ้น เป็นจั่งใด เพิ่นเคลียร์กันว่าจั่งใด คือเห็นรถไถมาแล้วคือ แล่นขึ้นบ่ เอาอ้าย รถไถมาหันคือแล่นขึ้น
บ่รู้กันครับ
เอาเสียเอ็ดเด้สัน
เฮ็ดอยู่หน้ารถมั้งครับ
เพิ่นเว้ากันกับรถไถว่านี่ <laughs> รถไถมาค่าเดียวขึ้น เห็นแล่นกลับ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง รถไถไปไสบุพ่อใหญ่